กใจ ปึกกลับบ้านนาพร้อมผ้าป่ากองใหญ่ นำเงินมาให้ครูพัฒนาโรงเรียน ขณะที่คนเรียนดีนี่หาย เป็นเจ้าเป็นนายไม่เคยมาแวะเวียน แต่บักปึกแป้นปีกในวัยเรียน กลับมาแวะเวียนด้วยน้ำใจที่งดงาม สิ่งตอกย้ำถึงความเป็นคนใช่อยู่ที่ผลของการเรียนดี คนเรียนเก่งคดโกงก็มากมี คนเรียนดีขี้โกงก็มากมาย คนเรียนเก่งคดโกงก็มากมี คนเรียนดีขี้โกงก็มากมาย
ทีนี้ก็ ครูขออนุญาตนำเสนอเลยนะครับ อันนี้เราก็มาดูระบบ เคเบิลทีวี ระบบนี้ก็เป็นระบบ Extreme เดิม จากที่ผ่านมาก็จะเป็น Extreme แต่การต่อระบบก็จะเป็นคนละระบบคนละแบบนะครับ เมื่อเป็นคนละระบบคนละแบบ นี้ที่เราจะได้ศึกษากันก็เป็นระบบ Extreme ที่ใช้จานดาวเทียม ซึ่งจานดาวเทียมที่ใช้ก็จะพบว่าเป็นจานดาวเทียม C band จานดาวเทียม C band ก็คือจานตะแกรงนะครับจานตะแกรงสีดำ โดยลักษณะส่วนมากนะครับเยอะๆทั่วๆไป เป็นจานสีดำ มีความถี่ การรับสัญญาณก็คือ 3.4 ถึง 4.2 จิกะเฮิรตซ์นะครับจิกะเฮิรตซ์นะครับ 3.4 ถึง 4.2 จิกะเฮิรตซ์โดยการแปลง ความถี่ที่รับเข้ามาจากหน้าจานจากดาวเทียมที่ลอยอยู่ค้างฟ้า ซึ่งดาวเทียมที่ลอยอยู่ค้างฟ้าจะมีความสูงประมาณ 36,000 กิโลเมตร 36,000 กิโลเมตรครับโดยประมาณ นั่นก็คือเป็นจานดาวเทียมที่ เราใช้อยู่ทุกวันนี้ ก็จะเป็นดาวเทียมไทยคม8ซึ่งเมื่อเช้าก็เห็นเรื่องของการสัมปทานกันอยู่ การพูดคุยเกี่ยวกับการสัมปทานดาวเทียมดวงนี้ ซึ่งดาวเทียมดวงนี้นี่ สามารถที่จะ ใช้แล้วก็ครอบคลุมได้เยอะได้มากครับก็มีลักษณะของการจะแก้กฎหมายอะไรกันอยู่ ต่างนานา ก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนที่แก้ก็แก้ไป ส่วนที่เราศึกษาก็คือว่าดาวเทียมที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยดาวเทียมไทยคม8เนี่ย ลอยอยู่ที่ 78.5 องศาตะวันออก อยู่แถวแถว มหาสมุทรอินเดียนะครับ ถ้าเราขีดเส้นตรงมานะครับ จะมี เส้น equator แล้วก็เส้น prime meridian ก็จะอยู่แถวแถวประเทศศรีลังกา ประเทศอินเดียนะครับ ที่ประมาณศรีลังกากับอินเดียนะครับ เขาก็จะลอยอยู่ประมาณนั้น มุมก็คือ 78.5 องศาตะวันออก เขาก็จะยิงสัญญาณลงมา สัญญาณที่เขายิงลงมาก็จะครอบคลุมได้หลายประเทศนะครับ ในนั้นที่แน่ๆก็คือประเทศไทยของเรา จานดาวเทียมที่เราเห็นเป็น C band รับสัญญาณ 3.4 ถึง 4.2 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ไปแล้ว วัดมาแล้ว ดาวเทียมที่ลอยอยู่ ตรงนั้นนะครับ ยิง2กิกะเฮิรตซ์ดาวเทียมจานรับสัญญาณดาวเทียม ก็คือที่เราเห็นนะครับเป็นสีดำเป็นลักษณะโปร่งๆนี้ก็ เรียกว่า C band นะครับ ส่วน ตรงกลางนะครับที่เป็นดำๆอยู่ ซึ่งข้างในก็จะเป็นหัว LNB ซึ่งหัว LNB ตัวนี้นี่เป็นหัว LNB รุ่นใหม่ เขาเรียกว่าหัว Extreme หัว Extreme จะสังเกตได้ว่าจากหัว LNB ดำที่อยู่ตรงกลางนะครับจะมีสายสีดำเข้ามา แต่สายสีดำตัวนี้นี่ เขาจะไม่ ได้เขียนบอก เหมือนเป็นลักษณะให้เรา ที่เราเรียนที่เราศึกษารู้นะครับ รู้เป็นในตัวหรือว่าเป็นลักษณะก็คือไม่บอกทุกอย่าง สายตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าสาย RG6 Radio Guide 6 เป็นสาย coaxial เป็นสายที่ใช้มากใช้เยอะที่สุดครับนิยมใช้มากที่สุด เพราะลักษณะคุณภาพของสัญญาณก็สามารถที่จะ ส่งต่อสัญญาณได้ชัดเจน ราคาก็ไม่แพง เรียกว่าสาย RG6 นะครับ ซึ่งสาย RG6 ก็จะมีอยู่ในรูปแบบ ของเรา รูปแบบของเราก็จะมีฉนวนหุ้มมีฟอยล์อลูมิเนียมมี dielectric มี inner นะครับ นี่เราศึกษามาแล้วนะครับคนที่ทำระบบนี้คนที่นำเสนอระบบนี้คนที่ทำรายงานระบบนี้ ก็ไปทำรายละเอียดเหมือนตัวอย่างที่ครูพาทำจากนั้นพอออกมาแล้วจะเห็นว่ามีตัวแยก ตัวแยกตัวนี้ พอมีตัวแยกตัวนี้นะครับ เห็นว่าเข้าหนึ่งออกสอง เข้าหนึ่งออกสอง พอเข้าหนึ่งออกสองทีนี้จะเห็นว่าตัวที่แยก ว่า splitter แยกมา splitter มีหน้าก็ให้เราหานะครับมีหน้าที่อะไรทำหน้าที่อะไร มีความถี่ตั้งแต่กี่เฮิร์ตซ์ถึงกี่เฮิร์ตซ์ก็ส่ง มีด้วยกันอยู่สามขั้วเขาเรียกว่าอะไร ขั้วเข้าหนึ่งขั้วเข้าออกสองขั้ว เขาเรียกว่ายังไง ตามแบบที่เราเรียนมา จากนั้นพอมาเข้าตัวนี้ก็จะมาเข้าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ดีหน่อยนะครับที่เราเห็นก็จะเหมือนกันกับตัวที่แล้วมานะครับนี่เขาเรียกว่า booster booster ก็จะเป็นรุ่น ส่วนไทแซดก็จะเป็นยี่ห้อของเขานะครับ booster นะครับไทแซด TS-201G นี่เป็นรุ่นของเขาเพราะฉะนั้น ผู้ต้องไปหาว่าสเปคว่า booster เนี่ยรุ่นนี้ของบริษัทไทแซด TS นะครับ ถ้าอ่านเป็นภาษา phonetic alphabet TS ก็ T มาจาก Tango นะครับ S มาจาก Sierra Tango Sierra 201 Golf นะครับ G มาจากกอล์ฟนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนนะครับภาษา phonetic alphabet เป็นภาษาที่ ใช้ในระดับนานาชาตินักบินก็ใช้นะครับ เรียกมาตั้งแต่ A Alpha B Bravo C Charlie D Delta E Echo F Foxtrot G Golf ไล่ไปจนถึง Z นะครับ Z Zulu ก็จะไล่ไป เราจะได้ศึกษานะครับแต่ตอนนี้ก็ให้ไว้เป็นเบื้องต้นก่อน เพราะฉะนั้นผู้นะครับผู้ก็ต้องไปหาสเปคของ booster ตัวนี้ยี่ห้อไทแซเนี่ย TS-201G นี่ ว่าเขา สามารถ รับสัญญาณได้อย่างไรมี input เป็นอย่างไรเข้ากี่ input ออกกี่ input ใช้แรงดันไฟจากตัวแปลงไฟกี่โวลต์ ความถี่ที่ใช้มีความถี่เท่าไหร่จนถึงเท่าไหร่ ผู้ได้ใบงานนี้ก็จะดีหน่อยเพราะว่าตัว booster นี่มี2ตัว จากลักษณะของระบบ X จาน C band 3.4 ถึง 4.2 กิกะเฮิรตซ์ โดยหัว Extreme ที่อยู่ตรงกลางสีดำๆผ่านสาย Coaxial RG6 เข้ามาผ่าน splitter แยกเป็น2ทางทางที่1นะครับข้างบนตัวอย่างเป็น ทางที่1ทางที่1 booster ไทแซ TS 201G booster TS 201G ก็ทำการ เอาออกมาเส้นเดียว แต่ผู้ต้องหาสเปคตัวนี้นี่เขาออกมาได้กี่เส้นนะครับ ตัวนี้นี่ อันนี้เขายกอย่างแค่เส้นเดียวพอออกมาเส้นเดียวปั๊บสิ่งที่เราเห็นก็คือ ตัวนี้ครับ ตัวที่อยู่ตัวที่แยกออกมาจากตัวนี้นะครับออกจากตัวนี้นี่ Extreme 2ออกมาจากตัวนี้นะครับนี่ จากตัวนี้ เนี่ยนะครับ ออกมาก็จะมาเข้าตัวนี้นี่ตัวนี้เข้ามา1นะครับเราก็จะเห็นว่าออก1 2 3 4ตอนนี้เขาให้ออก4ทางนะครับ1 1 2 3 4ออก4ทาง จาก booster T1G พอมาเข้าตัวนี้ ออกมา4เส้นที่1นะครับเส้นที่1เขาก็จะแยกมา พอเส้น1แยกมาสายตัวนี้ก็คือเป็นสาย IG6 นะครับ IG6 ก็จะมาเข้าตัวแยกอีกตัวแยกนี้เรียกชื่อว่าอะไร เข้ามา1แล้วก็ออก2ตัวแยกนี้มีชื่อว่าอะไรมีความถี่ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ เข้ามา1ออก2นี่ สัญลักษณ์เขาคืออะไร นะครับ ผู้ก็ต้องหาข้อมูลของตัวนี้จากตัวนี้เขาก็จะแยกไป ได้กี่ได้อีกตัวตลับแยกอีกหนึ่งตัว แยกไปได้อีก1 2 3 4 5 6ฝั่งทางนี้ล่ะฝั่งนี้ก็1 2 3 4 5 6ได้เป็น6เพราะฉะนั้นจานดาวเทียม1จานนะครับเป็นจานขนาดใหญ่ จานขนาดใหญ่พอจานขนาดใหญ่แล้วรับสัญญาณมาผ่านตลับแยกตัวนี้ พอผ่านตลับแยกตัวนี้โดยธรรมชาติของจานดาวเทียม พอเอามาขยายหลายๆเยอะๆแบบนี้หลายๆห้องแบบนี้ทำสัญญาณเขาอ่อน เขาก็เลยมี booster ตัวนี้เข้ามาผู้ก็ต้องไปหาว่า booster ตัวนี้นี่ ครับที่เราเห็นเนี่ย เข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่มีความถี่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่มีสัญญาณกี่เดซิเบล เดี๋ยวนี้เขาสมมติให้ออกมาแค่หนึ่งสายพอหนึ่งสายมาก็มาเจอตลับแยกนี้ ตลับแยกตัวนี้ก็แยกเป็น1 2 3 4 4ทางทางที่หนึ่งก็ขยายไปอีก6ห้อง6ห้องอันนี้ชั้น8นะครับ ตัวนี้เป็นตึก เพราะฉะนั้นระบบนี้เขาสะท้อนให้เห็นว่าการที่เราจะมีตึกมีอาคารพาณิชย์ แค่หนึ่งตึกเนี่ยในสมมติระบบนี้ก็คือเขามีอยู่8ชั้นเขาสามารถที่จะใช้จานดาวเทียม C band แค่1จานหัว Extreme แค่1หัว สาย RG6 1เส้นเข้ามาตัวแยกนะครับเข้ามาตัวแยกแล้วก็เข้ามา booster ขยายได้ถึง8ชั้นโดยใช้แค่ booster แค่2ตัว booster ตัวแรกก็จะขยายแต่ชั้น 5นะครับ5ชั้น6ชั้น7ชั้น8ชั้นละเท่าไหร่6 2 12ชั้นละ12ตัวนะครับชั้นละ12ห้อง2เครื่องรับ12คูณ4ได้เท่าไหร่ครับ2คูณ4ได้เท่าไหร่ คูณให้หน่อย 2 คูณ 4ได้ครับ12 คูณ 4เท่าไหร่
แปด
เอ่ย12 4
แปดครับ แปดครับ
12 4
แปดครับ
เท่าไหร่นะครับ
แปด แปดครับ
12 4ต้องคิดนะครับต้องคิดเยอะๆคิดเยอะๆมันจะทำให้ก้านสมองเราแตกตัวพอก้านสมองเราแตกตัวจะทำให้ เรานี่ มี ลักษณะของความรู้มากขึ้นนะครับมีลักษณะของสมองเราคิดได้สมองเราแตกตัวมีประจุมีอะไรนะครับทำให้สมองเราขยายสมองเราคิดเร็ว ถ้าเราใช้เฉพาะเครื่องนี่มันจะทำให้เราไม่คิด พอมีคิดก็คือเราคิดน้อยพอคิดน้อยคำนวณน้อยนะครับ สมองซีกซ้ายซีกขวาสมองซีกซ้ายนี่เป็นตรรกะการคิดคำนวณคณิตศาสตร์นะครับ ซีกขวาจะเป็นการศิลปะดนตรีดีดกีตาร์ร้องเพลง เราต้องใช้เยอะๆนะครับพอเราใช้เยอะแล้วเราจะทำให้เราเป็น มีมันสมองที่ยอดเยี่ยม ก็สนับสนุนให้คิดนะครับคิดไม่ได้จริงๆค่อยใช้เครื่องในการช่วยเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในระบบนี้นี่ เราจะเห็นว่าจานดาวเทียมหนึ่งจาน อยู่บนสมมตินะครับคิดตามครูใช้จินตนาการตามครูใช้สมองซีกขวานะครับในการจินตนาการพอจินตนาการได้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า ลักษณะของจินตนาการของเราที่เราเห็นกับเป็นตึก8ชั้นมีจานดาวเทียมอยู่บนตึก หนึ่งจานเดินสายออกมาหนึ่งเส้น เดินสายออกมาหนึ่งเส้นสายหนึ่งเส้นก็ จะทำให้เรานี่ สามารถที่จะขยายได้ถึง8ชั้น ชั้นแรก ยกตัวอย่าง ตัวแรกยกตัวอย่างตัวแรกก็คือ booster ไทแซด TS 201G นี่ก็จะขยายได้ตั้งแต่ชั้น 5 6 7 8 ก็คือ 4 ชั้น 1 ชั้นก็คือขยายได้ 12 จุดหรือว่า 12 เครื่อง ทีวี 12 เครื่องหรือว่าโทรทัศน์ 12 เครื่องแล้วก็เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมหรือว่า receiver ได้ 12 เครื่อง ก็เช่นนะครับเนี่ยตัวชั้นที่5ออกมา ก็ขยายไปด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายก็ 1 2 3 4 5 6 ด้านขวาก็ 1 2 3 4 5 6 6 2 ก็ 12เพราะชั้นที่ 5 ก็จะมี 12 ตัวชั้นที่ 6 ก็จะมี 12 ตัวชั้นที่ 7 ก็จะมี 12 ตัวชั้นที่ 8 ก็จะมี 12 ตัวรวมกันแล้วก็จะเป็น 48 ตัว ตัวนี้ก็คือลักษณะของระบบเคเบิลทีวีที่เราต้องศึกษาและที่เราต้องเรียนแล้วก็สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้ครับ ส่วนตลับแยกตัวที่2ที่ออกมาหน้านี้นะครับทางนี้ก็จะมาเข้า splitter ตัวนี้ครับ splitter นี้ครูยกตัวอย่างให้เป็นตัวที่2ตัวที่2ก็จะคุมตั้งแต่ชั้นที่1ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ครับ แต่ละชั้นก็จะมี12ตัวเหมือนกันแต่ละชั้นก็จะมี12ตัวเหมือนกัน2ตัวเหมือนกัน 6V 6V คือ6ทาง 2V ก็คือ2ทางผู้ก็ต้องไปหาข้อมูลนะครับ 2V คืออะไร 6V คืออะไร เข้ากี่ input ออกกี่ input นะครับ เข้า in ออก out นะครับ เข้ากี่ input ออกกี่ output นะครับ แต่ละตัวสามารถที่จะรองรับความถี่ได้ตั้งแต่ กี่เฮิร์ตถึงกี่เฮิร์ต นี้ระบบ Extreme นะครับที่เราใช้ เพราะฉะนั้นชั้นที่1ที่2ที่3ที่4ก็ชั้นละ2ตัว ชั้นละ12ตัว12คูณ4ชั้นได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ12 4เป็น
48ป่ะคะ
48ถูกต้องครับ ชั้นที่1ที่2ที่3ที่4ขยายได้48ตัว ชั้นที่5ที่6ที่7ที่8ก็ขยายได้48ตัวเพราะฉะนั้น48คูณ2ได้เท่าไหร่ครับ48คูณ 2ได้เท่าไหร่เอ่ย
96ค่ะ 96ค่ะ
ฮะ ได้เท่าไหร่ครับ
96
มั่นใจ เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ย
96ค่ะ
96ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นระบบของคู่นะครับ ของคู่ก็ ใช้จานดาวเทียม1จานใช้ตลับแยก ตัวที่1เข้า1ออก2มาจ่ายให้ booster ตัวที่1มาจ่ายให้ booster ตัวที่2 booster ที่1ขยายได้4ชั้นขยายตั้งแต่ชั้นที่5 6 7 8แต่ละชั้นสามารถที่จะ ขยายจุดรับชมได้12จุดรับชมเพราะฉะนั้น booster 1ตัวนี้กับตัวแรกที่ครูยกตัวอย่างก็จะสามารถรับชมได้18ห้อง booster ตัวที่2ครับ ที่แยกมาจากจุดนี้นี่ ก็ รองรับ4ชั้นเหมือนกันชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ชั้นที่5แต่ละชั้นก็สามารถที่จะขยายได้12จุดเพราะฉะนั้น12จุด ตัวที่2ก็4ชั้นนะครับ ก็จะได้เป็น48จุดรับชม เพราะฉะนั้น ตัวที่1กับตัวที่2เอามารวมกันแล้ว48บวก48ก็จะเท่ากับ96จุดรับชมเนี่ยเราสามารถที่จะขยายได้ลักษณะแบบนี้ ในระบบนี้นะครับนี่เป็นการยกตัวอย่างระบบ เพราะฉะนั้นผู้ก็ต้องเขียนรายงานก็ต้อง อธิบายเหมือนที่ครูพูดให้ฟังแต่ผู้ก็ต้องไปใส่รูปแบบของความถี่ของตัว booster ด้วยว่า booster ยี่ห้อนี้ รุ่นนี้ขยายตั้งแต่กี่เฮิรตซ์ถึงกี่เฮิรตซ์ใช้ไฟกี่โวลต์ถึงกี่โวลต์ input เข้ามากี่ input output ออกมา ได้กี่ output ในการทำรายงานนะครับ สรุป ระบบนี้ก็สงสัยแล้ว ทีนี้วันที่ผู้มานำเสนอผู้ก็ต้องถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆมี จุดไหนที่สงสัยบ้างไหมคะ ถ้ามีเชิญเพื่อนๆ ถามได้ค่ะ เพื่อนๆก็จะถามผู้นะครับ ต้องถามนะครับ ต้องมีคำถาม แล้วก็ผู้ต้องตอบคำถามที่เพื่อนถามได้ ถึงจะผ่านการนำเสนอผลงาน โอเคไหมครับ โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมเอ่ย ตอบหน่อย ตอบหน่อยครับ ถ้าไม่มีก็ ในระบบนี้ ผู้ที่เข้ามาก่อนครูก็นำเสนอ ผู้นะครับ ระบบที่ผู้ ทำได้
ครูที่ได้สอนพวกสมองอ่อนๆสอนไปก็ไล่บ่อยจบประถมเพื่อนเขาได้เรียนต่อ
ขอจบการเสนอ เพียงเท่านี้ ผู้ก็ทำรายงานจบ
บักปึกนั่นหนอมาต่อที่หลังควายน้อย
เพื่อนคนที่
ช่วยพ่อแม่ทำนาจนว่าจอยพอโตขึ้นหน่อยจึงลอยจากบรรณาไป
ยังไม่ได้ คาบเรียนต่อไปก็พยายามเข้ามาเป็นคนแรกครูก็จะนำ เอาระบบเอารายงานที่เราได้มานำเสนอยกตัวอย่างให้ฟัง
บักปึกหายไปหลายปีผ่านพันแต่วันหนึ่งนั้นครูทุกคนก็แปลกใจ
เพื่อที่เราจะได้เป็นแนวในการทำรายงาน
ปึกกลับบ้านนาพร้อมผ้าป่ากองใหญ่
หวังว่าวันนี้ทุกคน
นำเงินมาให้ครูพัฒนาโรงเรียน
คงจะเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับคลิปนี้ก็คือ ไว้ใน
ขณะที่คนเรียนดีนี่หายเป็นเจ้าเป็นนายไม่เคยมาแวะเวียน
ให้เราได้ เรียนรู้ได้เพิ่มเติม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคน มีความสุข ใจสุขรักษาเนื้อรักษาตัว
แต่บักปึกแป้นปีกในวัยเรียนกลับมาแวะเวียนด้วยน้ำใจที่งดงาม
ไปอยู่ใน ทางที่เสี่ยงนะครับ สวัสดีครับ
สิ่งตอกย้ำถึงความเป็นคนใช่อยู่ที่ผลของการเรียนดี คนเรียนเก่งคดโกงก็มากมีคนเรียนดีขี้โกงก็มากมาย